กัดแล้วนะเห็นไหมนะเห็นไหมล่ะเอา
เห็น
จับไว้นะเดี๋ยวหนึ่ง สอง สาม โอ้ย โอ้ย เต็มเต็ม มันกัดของปลาลูก ตัวใหญ่มาก
เป็นปลาชะโดแน่นอน
ใช่โอ้ยไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ปลาจะวัดนะหนึ่ง สอง นี่พรมาตีตรงนี้นี่ นี่ตีใส่นี่เห็นไหมนะมันขึ้นนะเห็นไหม เฮ้ย นี่มายืนตีตรงนี้ก็ได้มา ดูทางด้วยมันเดินยากมันมียาก
มันมีไม้ตัวใหญ่นี่
เออนี่มายืนตรงนี้นี่ แล้วก็ลากนี่นั่นกัดแล้วนะเห็นไหมนะเห็นไหมล่ะเอา
เห็น
จับไว้นะเดี๋ยวหนึ่ง สอง สามโอ้ยเห็นไหมพอดเกือบได้แล้วเอาใหม่นะ
โอเค
ยืนตกแถวนี้แหละลูก นี่นะครับ พา น้องพอดมาตก
อ๋อติด
ติดอีกแล้วเหรอ
ใช่
พอดก็มาดึงออกสิลูกถ้ามันติดก็มาดึงออกนะ ส่วนของเรา มาเอาปลาโดครับ ปลาโดใหญ่ก็ต้อง ใช้เหยื่อใหญ่ เมื่อเช้านี้ตีขาดไปนะครับแบบ เบ็ดสองตอน โอ้ my god ถ้าเหนื่อยก็พักนะลูก เอา นั่นแหละลูก ถ้าปลากินก็วัดเลยนะ กบตัวใหญ่มาก อุ้ยนั่นเลยลูกสวยมาก อุ้ย อุ้ย เต็มเต็ม มันกัดของป้าลูก ตัวใหญ่มาก
เป็นปลาชะโดแน่นอน
ใช่โอ้ยไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ป้าจะวัดนะ1 2เอ้ย โอ้ยขาด
เป็นปลาชะโดแน่นอน
โอ้ยขาดอีกแล้ว
แล้วคิดว่านะเป็นปลาชะโด
ใช่ลูก สองรอบแล้วครับขาดอยู่นี่ PE4 นะครับนี่ ขาดพุดเลยอ่ะ โอ้ ยังเซ็ง เมื่อกี้ผมไม่เพิ่มเบรกด้วยแหละ
Okay.
กลัวมันลากไปนู่นนะครับกลายเป็นว่ามันลากเข้ามานี่ ลากแบบออกไปนู่น กลายเป็นลากมันลากย้อนเข้ามานะครับ ผมหลุดแบบไม่น่าหลุดแบบนี้ เอ้ยขาดแบบไม่น่าขาดแบบนี้ 2ตัวแล้วนะครับ ใหญ่ๆแบบเนี้ย PEC เบรกปิดเกือบไม่ออกอ่ะ <laughs> อาจจะเป็นกับปิดเบรกนี่แหละ แต่ยังว่าแล้วไม่ปิดเบรกก็ เข้าต่อ พอเข้าต่อก็ขาดเหมือนเดิม ต้องแลกอะครับ อุตส่าห์เอาคันใหญ่มาแล้วนะครับ กับ โอ้ย วัดติดด้วยที่สำคัญ ขาดได้ไง น่าเสียดายจัง เบ็ดก็หมดด้วย